เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันต่อกับ Kill It With Fire บริษัทกำจัดแมงมุมใน part ที่สองนั่นเอง จาก part ที่แล้วนะครับ เราเนี่ยได้ทำการกำจัดแมงมุม คือเป็นในส่วนของในบ้านแหละ แล้ว part ที่สองเนี่ยเราจะไปชื่อคุณนายอะไรวะ ลืมไปแล้ว ใน part นี้เนี่ยเราจะกำจัดแมงมุมแบบไหนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยดีกว่า สวัสดีครับ คุณผู้ชม ไม่ใช่คุณผู้ชมสิ สวัสดีครับ คุณเจ้าของบ้าน อ่า เดี๋ยวผมเนี่ยจะมา เออ แหมดูที่ฟันเลย อ่ะอันแรก ฆ่า spiderling คืออะไร เสียงมันจี๊ดจี๊ดอยู่แถวเนี้ย เชื่อผมปะตรงนี้มีแน่นอน อือ เราต้องขอโทษนะครับ ที่เราต้องทำแบบนี้ ถ้าเราไม่ค้นหาให้คุณเนี่ย คุณอะเฮ้ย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 คุณอาจจะโดนกัด คุณกระโดดตบ คุณอาจจะโดนกัดได้นะครับ อืม เป็นไง วันก่อน spider killer ไหมล่ะ อือหือ เป็นไง แมงมุมทุกตัวเรากำจัดให้นะครับ อันนี้ เออ ตีให้แตก อืม เออ ยังไงล่ะ ยังไง ยังไง นี่อะไรอะ mission เหรอ ทุบรูปภาพให้แตกเหรอ อ่ะอ๋อเมื่อกี้ เอ้ย เฮ้ย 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 ยังไง เออ โดน เฮ้ย แมงมุมสีขาวโคตรเท่เลย ในนี้มีแน่นอน ยัง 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 เปิดมา เจอ เจอ เฮ้ย มันไม่แข็งแรงเหมือนสีดำเลย เจอ เจอ เอาละ bedroom bedroom ห้องนี้ อ่ะ เปิด อันนี้เราทำ เราทำเพื่อความชัวร์นะครับ เดี๋ยว อ่า เจ้าของบ้านน่ะเขาจะโดน อ่า แมงมุมกัด แล้ว แล้วเขาจะมาโทษเราไม่ได้นะครับ มันจะมาโทษเราที่หลังไม่ได้นะครับ เพราะเราเนี่ยรอบคอบสุดๆ เราโยน เอ้ย แต่ เออ มันจะ อืม ทีวงทีวีนี่เราต้อง เราต้องเช็ค ไอ้สีดำ อืม สีดำมันอึด เอ้ย สีดำมันอึด เปิดมาชั้นสองมีไหม แบตเตอรี่ เออ คุณนายขอหน่อย แล้วให้เราไปทุบภาพเขาทำไมวะนะ ทีชอบแบบ ชอบมีอะไรแปลกๆอ่ะ ในเกสเนี่ยมีแน่นอน ไม่มี ชั้นสองมีไหม นี่ นี่ไงล่ะ อือหือ โดนซะ โดนซะ หนึ่งที ให้มันรู้ ให้มันจำ ให้มันจำ ให้มันโดน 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 เออ ให้มันโดน อืม โยนใส่หน้าไปเลย อืม อันนี้มี mission ให้เก็บนะ ให้เปิดห้องเสื้อผ้าเหรอ นี่ตีได้ไหม อ้าว ไม่ได้เหรอ อ้าว ได้นี่หว่า อ่า อันเนี้ย โอเค ผมนี่ไล่ทำลายรูปตามภารกิจนะ เจ้าของบ้านเขาทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า ทำไมเขาต้องให้ผมมาไล่ทุบอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ อันนี้อะไรวะเนี่ย ให้หาแบตเตอรี่ห้าอันเหรอ เมื่อกี้ อ๋อ เมื่อกี้เราเก็บไปได้อันนึงแล้วนี่ ใช่ปะ เอา เอา โอ้โห อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ อันนี้นอกเหนือภารกิจแล้ว เดี๋ยวนะ เอ้ย นี่ผมเข้ามาห้องน้ำมีแน่นอนตามประวัติทิชชู่โยน สบู่อาบน้ำโยน เปิดมาผมว่าเจอ อืมอืมยามีไหม เออ อันนี้เป็นไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเกาะตามเสื้อผ้าหรือเปล่าครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมไม่มี ปลอดภัยได้เลยครับ ทางเราเนี่ยจะไล่กำจัดให้คุณไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม ยาสีฟันสบู่ทุกอย่าง แต่เราไม่รับเก็บเข้าที่ให้นะครับ คุณต้องมาเก็บเอง ไม่มีอะไรเลยเหรอห้องน้ำอ่ะ เมื่อกี้เราเข้ามาเราได้เลยปะ อันนี้ก็เปิดไม่ได้ แค่เนี้ย โยนอัดหน้าไปเลย เมื่อกี้เราเปิดอ่าห้องนี้แล้วใช่ไหม อันนี้ยังเปิดไม่ได้อ่ะ อันนี้ทุบได้เปล่า นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ เออ แตกกระจุ อันแน่ มันอืมมันอืมมันอืมยังไงล่ะ bedroom อ่า bedroom เปิดแล้ว เอาละ โอ้โห นี่เราก็เป็นนัก cast เกมเหมือนกันเหรอเนี่ย แม่เจ้า ว่าใครเข้าไฟจราจรติดในห้องนอนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยจี๊ดจี๊ดอะไรจี๊ดโอ้โห มีเสียงจี๊ดจี๊ด ขึ้นมานี่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้แมงมุม ไม่แมงมุมแรงมันเยอะถึงขั้นทำให้หมอนกระเด็นได้เลยเหรอ อันนี้มีไหมเขย่าไม่มี อันนี้อะไรอ่ะ จี๊ดพับ ทำอะไรเหรอ ล่อมันออกมาเหรอ ทำไมอ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เอ้ย เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง เอ้ย มันมากินอย่างนี้แหละดี เออ นี่มีอะไรไหมเฮ้ย มันสั่นๆ มัน มันสั่นๆ มันสั่นๆ เออ ว่าแล้วมันสั่นๆ อ่า แบตเตอรี่ได้สองอันละฮึบเฮ้ยเฮ้ยในนี้มีอะไรเปล่า ขอหน่อยคอมหืมการ์ดจอแรมสเปคแรงๆเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เป็นตัวสีแดงไม่ใช่เหรอ เอ้ยโอ้โห ชิบหายแล้ว เอ้ยเอ้ยไม่ใช่เอาเอาไปไหนล่ะรีโมทจอยไม่เอา เราจะเอาของที่จำเป็น กุญแจ ผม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 จำได้ว่ามีห้องที่ต้องใช้กุญแจอยู่นี่ไง เอาละปึ๊กเข้าให้ แล้วมีอะไรไหมเปลี่ยนตัวก่อน อยู่นี้ เฮ้ย โอ้โหไอ้เจ้าเฮ้ยโอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยผู้ชมอือหือเฮ้ยเอา เอาไม่โดน น่ะ เอา เอา หายไปไหนอะ เดี๋ยวอืมเอาลูกซองมาก่อนเอาลูกซองมาก่อนนี่ไงล่ะ เอ้ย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 โอ้โหตกใจตกใจกดผิดกดผิด อือหือหนึ่งดอกสองดอกสามดอก บี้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 เดอะสกาเอาปิดปิดทำไม มันมีอีกห้องนึงป่ะที่ยังไม่เปิดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองไปหาดูกันดิ อ๋อ คิว ทู Spider วิวัน คือฆ่าแมงมุมสองตัวในนัดเดียวอ่ะโอ้บ้าไปแล้วคุณผู้ชม อันดับแรกผมยังหาแบตเตอรี่ไม่เจอเลยผมขอเปิดห้องนี้ก่อน เอาล่ะห้องเนี้ย ผมผมเอา shotgun รอเลย เดี๋ยวนะนะ มันต้องใช้ไอ้นี่ป่ะ เอออ่ะผมล่อมันมาก่อน ถ้ามันมีมันก็ต้องมาดิ ใช่ปะ เนี่ยเราต้องล่อมันก่อน เพื่อให้มันมากินไอ้เนี่ยของเราอ่ะ มีภารกิจอะไรกัน Hidden Room เหรอ Hidden Room ด้วย โอ๊ยแบตเตอรี่ยังได้ไม่ครบเลยมา Hidden Room Hidden Room เลยเนี่ย แมงมุมไม่มีแล้วอ่ะ นี่ได้ยินเสียงขี้ฟันอยู่เลย ห้องลับเหรอผมว่าถ้าเป็นห้องลับตามของฝรั่งเอ้ยเอ้ยแบตเตอรี่จะระเว้ยเฮ้ยสามอันแล้วยูฮู ถ้าตามหนังฝรั่งมันจะต้องอยู่เนี่ยมันจะเป็นสวิตช์ตามเอ่อ นี่ไง นี่ไง เป็นไงล่ะ สัญชาตญาณผม อ่ะ กระสุนแฟ้มโอ้โห เฮ้ย save คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงเหลืออีกสอง mission คุณผู้ชม อีกแค่สองภารกิจเท่านั้นครับเราจะสามารถ ปลดล็อกไอ้ตู้เซฟนี้ได้แต่ว่าปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ ปัญหาคือ เรายังตีลูกไม่ครบอีกเหรอ อ่าได้แล้วทีนี้เหลือ เหลือฆ่าแมงมุมสองตัวด้วย ลูกซองอันเดียวเหรอ เออ มันจะออกมากินไหมอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยผมเห็นแบตเตอรี่แล้ว อ่าโอเคทีนี้เหลืออันยากแล้วคุณผู้ชม อันนี้ยากสุดแล้ว โอ้ผมว่าภารกิจเนี่ยไม่ผ่านแน่นอนผมอดเปิดเซฟแน่นอนอ่ะ เอ้าไปได้แล้วนี่ อ๋อมีหกอันโอ้โห ได้โอ้โหเฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ย ระเบิดเลยเหรอ เฮ้ยโอ้โหเงินไม่เอาเอาระเบิด โอ้โหจบข่าว เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เจ๋งว่ะเอาไปไม่ได้ด้วย ทำไงอ่ะ เอา
เอ้ยตัวแดงโอ้โหตัวแดงอือหือเผาอือหืออย่างเผาเฮ้ยตรงนี้จะได้ไหมตรงนี้รอมันออกมาเนี่ยโอ้มเลยโอ้โหเอ้ยเอ้ยสองตัวเอามากินตัวดิเอ้า
เอา เอาเอา เออพอเปลืองกระสุนไปดีกว่าคุณผู้ชมไออันนึงมันไม่ได้จริงๆมันยากไปแล้วคุณเจ้าของบ้านผมไปแล้ว mission complete อ่าอันนี้เราใช้เวลาไปสิบสี่นาทีนะครับแล้วก็จัดการแมงมุมไปยี่สิบตัว เก็บของได้ครบแต่ว่าไอ ภารกิจอ่ะมันไม่ครบแล้วก็แบตเตอรี่เจอห้าทับเจ็ด ให้เก็บห้าอันไม่ใช่เหรอ เฮ้อ ปวดหัวจริงก็เอาละครับสำหรับเกมไอ Kill With Fire นะครับการตามล่าทำลายล้างไอ้เจ้าแมงมุมเนี่ยเดี๋ยวผมจะพอทีนี้ก่อนเดี๋ยว part หน้านะเดี๋ยวมาดูว่าเราจะต้องจัดการอะไรกับมันบ้างนะครับโอ้ยแต่ผมบอกแล้วว่ามันโอเวอร์มากๆแค่แมงมุมนี่เราใช้ทั้งปืนเลยแบบสุดยอดจริงนะครับอ่ะถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆมาเนี่ยแจ้งเตือนเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับผมยังไงวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันวันก่อน สวัสดีจ้า